ข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ ผู้สูงอายุทานได้ไหม ได้ค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนาะผู้สูงอายุบางทีท่านก็อยากรับประทานอะไรที่แบบ แตกต่างจากแต่ละวันนะคะ เพราะแป้งก็สามารถรับประทานได้ง่ายนะคะ นี่วิธีการทำนะคะ วันนี้เราพามาดูร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งมาดูเบื้องหลังการทำกันเลย แป้งจะเป็นแป้งมัน แป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมนะคะ ผู้สูงอายุทานได้ สำหรับผู้สูงอายุที่ไม่มีฟันนะคะ ได้เลยกลืนสบาย แต่ถ้ามีโรคประจำตัวต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าไส้จะประกอบด้วยมีไส้ผักแล้วออก จะเค็มๆนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มก็จะเป็นซีอิ๊วแบบหวานๆเค็มๆก็ต้องระวัง มีไส้ผักกุ้ยช่ายไส้หน่อไม้นะคะ แล้วก็ผักกาดหวาน ก็สรุปแล้วผู้สูงอายุทานได้นะคะ ดูการทำของเขานะคะ อันนี้เป็นรุ่นสมัยใหม่แล้วก็ครอบทีเดียว อันนี้นะคะ หลังจากนั้นเขาจะไปคลุกกระเทียมนะคะ อันนี้ขั้นตอนก็จะม้วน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  คลุกกับกระเทียมเจียว แล้วก็ ผักที่มารับประทานพร้อมกับข้าวเกรียบปากหม้อก็ที่มีก็ มีผักกาดหอมหรือผักชีค่ะ ก็อร่อยฟินนะคะ อร่อยค่ะ